ามโพดงามโพ งามจังเลยจ้ะ ว้าว เสียงอันนี้งามกว่าเห็ด อีกดอกหนึ่ง เห็ดมาเกิดหม่องใดวะ น้ำไหลแม่จ้ะพี่น้องว่า สอง สามดอก อีกดอกหนึ่ง โอ้ย อีกดอกหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ จริงจริง จริงจริง แม่ได้ลำเพิงใส่เห็ด จริงจริง หลายคักพี่น้อง พุ้น พุ้น สวัสดีค่ะ สาวเดือนลุยป่าหาเห็ดค่ะพี่น้องค่ะ วันนี้พาทุกคนเข้าป่า โอ้ย ทีแรกว่าจะบ่เปิดคลิปพี่น้อง แพ้อะไรไม่รู้ ตาแดง เต็มตะกร้า เต็มตะกร้าแล้วพี่น้อง เพิ่งเข้าป่ามา เพิ่งเข้าป่ามา เจอเห็ดบานเลย อันมันบานเนี่ยไปตากแดดค่ะ จะเอาขามัน เอาเราห้างเพิงออก เดี๋ยวจะไปตัดให้ดู แล้วก็เอาแต่ขา ถ้าดอกได้เราก็เอาดอกไปด้วย ไปค่ะพี่น้อง วันนี้มาเอาเห็ดแล้วก็เอาราสเบอร์รี่ไปให้พี่ดาวรุ่งแกออเดอร์เห็ดเนาะค่ะเนาะ ฝากเป็นกำลังใจให้หน่อยจ้ะ ข้อยแพ้ดอกไม้ อาการแพ้ แพ้ดอกไม้ แพ้อะไรไม่รู้จัก เกสรดอกไม้เต็มป่า ปีนี้ฮกค่ะ ยุงก็หลายค่ะ ฟังโลด คัน ปกติบ่หลายปานนี้ค่ะ ในปีนี้เยอะมาก ไปค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ทางยูทูบแล้วก็แฟนเพจนะจ๊ะ ไปจ้ะ นี่ค่ะ เลี้ยวมาแต่ไกลๆ ผู้เว้ย เห็นบ่คะ เห็ดเกิดในป่าฮก ฮ้อน หาฮ่มอยู่คือคน หาฮ่มอยู่คือคน มันฮก ฝรั่งบ่เห็นดอก บ่ก้มเบิ่ง มันย่างไกลแฝด ดอกนี้ตาย ดอกนี้ได้ เห็ดฟ้าวเฒ่าค่ะพี่น้อง เพราะว่ามันแดดดี แดดฮ้อนเลยค่ะ นี่ค่ะ ดอกน้อยๆ แล้วมันเฒ่า แดดดีหลาย นี่ค่ะ แดดดีไปก่อนคน เห็ดมันบานลูกเลย ดอกใหญ่เลยค่ะ เห็นบ่พี่น้อง จะเห็นหรือบ่ เฮ้ย แต่ว่าขาแน่นอยู่ ป๊าด พ่อแม่เห็ด เห็ดไปก่อนเพราะว่าแดดมันดีเกิน ก็ได้ ขาก็ได้ ขาพอได้ ดอกพอได้ เห็นแล้ว เห็ดข้างทางข่อยนี่ นี่ พุ้นค่ะ เยอะแยะเลย ป๊าด <laughs> หลายแท้ เริ่ม เริ่ม เริ่มเนี่ย หมู่นี้ก็จะ ป๊าด พุ้นน่ะ พี่น้อง ป๊าด เดี๋ยว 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 เสียงยากอีก ป๊าด แล้วพี่น้องค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยว ป๊าด พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ พี่น้อง กำลังแย้มกันนะ เดี๋ยว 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 มันมาก็จะ นี่ สี่ดอก โอ้ย หัก ปกติมีดอกเดียว ดอกหนึ่งเดี๋ยวเด้อ อันนี้เป็นก็มาเล่นแค่หกดอก ดอก หกดอก ลืมถุงมือค่ะ ไม่เก็บราสเบอร์รี่อย่างนี้ ลืมถุงมือกันน้ำ โอ้ย หกดอกค่ะพี่น้องค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เห็ดหน้าแล้งพี่น้อง ขาวอุ่นเตือน ตัดเห็ดไปนำเลยค่ะพี่น้องค่ะ ตัดไว้ก่อน นี่ เอาไว้ก่อน เห็นไหมพี่น้อง บ่เห็น สวย นี่มันหลายคักหลาย นั่งลงนี่ตอมหัว ตัดแบบรีบๆ เลยค่ะเด้อ ขาวจั๊วะ ตัดไว้ในปากก็ได้ มีเวลาเนาะ อันนี้เอาแต่ขาตากแดด นี่คนถามมาเอาไปอีหยัง ตากแดดค่ะพี่น้อง ต้องสงสัยค่ะ เก็บค่ะ เห็ดมันเลือกไม่ได้นะคะ ประเทศสาวเดือน บ่แม่นว่าเห็ดประเทศที่เห็ดหลายๆ เนาะ เจ้าเก็บขายเนาะ ประเทศข่อยนี่ เลี้ยงตาเป็นกอด บ่มีแบบเก็บขายค่ะ โอ้ สวย ดอกสวยมาก เจ็ดข่อยพี่น้อง แย่งกันตาเป็นกอบ ผู้ขาย ผู้ใดก็เก็บ ย่าข่อยว่าผู้ใดก็เก็บ เขาไม่ซื้อหรอกค่ะ อันนี้สวย บ่เก็บไปขายติหลาย โอ้ย ได้มาซื้อข่อยคือว่าจัง แม่งค่ะแม่ง ดอกก็บ่ได้ ถึงในป่า เป็นเสือต่อไป แล้วก็รอกระแตมากินเลยค่ะ เห็ดจัง มันมักเลยเหรอ เห็ดผึ้งเลือด นี่ดอกไง ตรงนี้ ถนนเดิน โอ้ ราคาเนี่ย เห็นบ่พี่น้อง ขออภัยค่ะ บ่เห็น มันถือมาออกค่ะ กล้องขาสั่น กล้องแบบถือได้ เลยบ่เห็นหยังเนาะ โอ้ เต็มแล้วคราวเดียว ถ้านี่ไปป่าอันนี้ก่อน ป่ากลับบ้าน เพราะว่าอย่างเดียว ขึ้นประจำได้นี่ ผึ้งเลือดค่ะ ไปตากคือกันค่ะ จะเห็นบ่เห็นขออภัย ซูนสีดำ ผึ้งเลือด นี่ค่ะ สาวเดือนมาพ้อเห็ดปะการังค่ะ แต่น่าจะกินไม่ได้ค่ะพี่น้อง ถ้าเป็นสีเหลืองอาจจะกินได้ เหมือนเห็ดปะการังที่เขาเก็บกินกันเลยค่ะ อยากเด้เนาะ เป็นตาแซ่บ <laughs> งามโพดเนาะพี่น้อง แต่ว่ากินบ่ได้ดอกค่ะ แต่สีเหลืองอาจจะกินได้ เห็นทุกปีเลยค่ะเนี่ย นี่ค่ะ เราไปดูในหนังสือเนาะ นี่ค่ะ เต็มเลยค่ะ ตามันเหลือบมาเห็นเห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งหวาน ปีนี้ไม่สวยค่ะ เห็ดผึ้งหวาน เหยียบ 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 เหยียบเห็ด ดอกหนึ่งค่ะ หนึ่งดอก หนึ่งดอก ดอกหนึ่ง อ่อน สองดอก สองดอก ออกแล้วค่ะพี่น้องค่ะ สองดอกเหมือนกันเลยค่ะนั่น ว้าว ค่ะ โอ้ย เห็ดผึ้งแมงค่ะ โอ้ย เป็นตาดอก โอ้ย คนปิดไป ปิดไว้จนลืมจนบาน เป็นขาต้องตัดขา เป็นชอบ โอ้ย บานเลย ลืมมาเอาติ เห็ดหลายแล้วบัด เอามาเอา เอ๊ะ เหลือบไปเห็นอีกดอกแม่นบ่พี่น้อง ดอกงามก็เห็นอยู่พี่น้องค่ะ มันเห็นแต่ดอกเฒ่า เอ้ย งามจ้ะ งาม งาม ดอกงามโพดงามโพ งามจังเลยจ้ะ ว้าว เสียงแหน่งงามกว่า เห็นสองดอกค่ะพี่น้องค่ะ โอ้โห เห็ดอันนี้นะพี่น้องนะ เห็ดปีกนก เห็ดเกล็ดปลา ดอกนี้ โอ้ สวย ขาใหญ่พร้อม ป๊าด พี่น้องจ้ะ สาวเดือนสิวนกลับเก็บราสเบอร์รี่แล้วค่ะ ก็เลยแวะมาแวะ พี่น้องเอ้ย เห็ด นี่ดอกหนึ่ง เห็ดมาเกิดหม่องแบบว่า น้ำไหลแม่จ้ะพี่น้องว่า สอง สามดอก อีกดอกหนึ่ง โอ้ย อีกดอกหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ สามดอก เดี๋ยวพาไปเบิ่ง ดอกบักใหญ่เลย เห็ดมาเกิดหม่องว่า ล่มๆ น้ำไหล ปกติ ป๊าด นั่นดอกหนึ่ง ป๊าด นั่นดอกหนึ่ง เดี๋ยว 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 โอ้ย สี่ดอกนี่ ห้าดอก ป๊าด พี่น้อง เห็ดบ่เคยออกได้จ้ะ จังซี้ เป็นหยังติ <laughs> น้ำมันมาขังหม่องนี้แม่จ้ะ เวลาน้ำไหลมา ป๊าด ขออภัยค่ะบ่ เดี๋ยวเด้อพี่น้อง โอ้ย อิหยังมาหลายเด้อ พุ้นน่ะ เอา คือหลายเด้อเห็ด อุ๊ย มันเห็นเนาะ โอ้ย น่ะ อันดอกหนึ่งข้างล่าง พี่น้องจ๋า ป๊าด เฒ่าจนเบิดเนาะ โอ้ย เฒ่าแล้ว ยังไม่เฒ่า ขาแน่นอยู่ แม่ง เห็ดอีหยังคือมาขึ้น มันจังซี้ ปกติบ่เคยเห็นเลย เอาไปกองกันเทิงๆ พี่น้อง ข้อยสิตัดขา ขออภัยเด้อ ถ้ามือกับกล้องไปพร้อมกัน ตื่นเต้นเนาะ ป๊าด พ่อแม่พี่น้อง ข้อยสิได้ลำใส่เห็ดก่อนเด้อ ลำใส่เห็ด ลำใส่เห็ด เดี๋ยวเป็นกลุ่มเลย จักดอก หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 10 ดอกค่ะ แม่ จริงจริง จริงจริง แม่ได้ลำเพิงใส่เห็ด จริงจริง หลายคักพี่น้อง พุ้น พุ้น จริงจริง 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 เฮ็ดอีหยังมาหยังกันแต่ ป๊าด พี่น้องเคยนะ สาวเดือนสิตัดขาค่ะพี่น้องค่ะ มาเบิ่งกัน ตัดขาเด้อ ตัดขาไว้ป่าค่ะ เฒ่าอีหลีจ้ะ เห็ด ยอมรับค่ะ นี่มันบ่เคยขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ บ่เคยขึ้นมันก็มาขึ้นแหมจ้ะ ที่นี่คนก็บ่ฮู้เด้อค่ะ นี่ แล้วก็แมงเยอะค่ะ สาวเดือนเอาไปตากแดดแล้วค่ะพี่น้อง เอาควนเอาขาแมงออกแล้วก็เอาไปตากแดดค่ะ บ่ต้องมาด่ามา เลือกแต่เห็ดเฒ่า มันเลือกบ่ได้เด้ ประเทศข่อยมันเลือกบ่ได้ ย่างไกลก็สิได้เห็นเด้อ นะ ขามันก็แน่นอยู่เด้อจ้ะเด้อ ขามันแน่น มาด่ามาพี่น้องค่ะ นี่ นี่ เอาได้เอาเลยค่ะ เนี่ย ไปตากแห้ง เมือบ้านค่ะ ไปซุป ไปซุปให้พ่อให้แม่กิน เอาไปซุปกินเอง ซุปแซ่บค่ะ เห็ดแห้งเนี่ย เนี่ย อันที่มันรังผึ้งเนี่ย ออกค่ะ กินบ่ได้ค่ะ มันแก่ แต่ว่าแม่ข่อยว่าคือเอาออกนะ โอ้ย แมง พี่น้องค่ะ อันนี้อยู่ในป่าลึกๆ นิดนึง คนบ่หลายค่ะ เมื่อกี้คนย่างเต็มป่า ย่างสวนกัน ป๊าด 10 กว่าดอกเห็ด จุ่มเนี่ย นี่ค่ะ แต่มันออก ออกจั่งซี้ล่ะค่ะ บ่มีคนเห็นเนาะ เพราะว่าสิไปเก็บราสเบอร์รี่อยู่นั่นน่ะ เพราะว่ามีออเดอร์จ้ะค่ะ เพิ่นจ่ายเงินข่อยเรียบร้อยแล้ว บ่เฒ่าเด้อพี่น้อง อันใดเฒ่าเฮาก็บ่เอาตั๊วเนาะ เฒ่าพอกินได้ก็เอาค่ะพี่น้อง อันนี้ บ่ แมงเห็นบ่ นี่ค่ะ แมงเฮาก็เอาออกค่ะ นี่ ตัดค่ะ เชื้อมันอยู่นี่ล่ะค่ะ เชื้ออยู่ในนี่ค่ะ ในดินค่ะพี่น้อง เกิดคือเก่าค่ะ มันอยู่นำอากาศฤดูกาลเด้อค่ะเด้อ นำอากาศ นำความร้อน นำฝน ขึ้นคือเก่า บ่ได้เกี่ยวกับว่าทำไมไม่เอาเชื้อมาตัดทิ้งป่า บ่ได้อยู่ อยู่นำดินข้างในนี่ค่ะ อันที่เชื้อนี่มันแห้งตายแล้วค่ะ แต่มันติด ไปค่ะ ป๊าด 10 ดอก แล้วสัตว์ป่าก็มา